อยากได้บุญไม่ทำบุญนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำน่าขำหนอ อยากได้บุญไม่ทำดีดีแต่รอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ย เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ตำบลคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิส่งธรรมะสาระดีๆไปถึงท่านผู้ชมทุกภูมิภาคด้วยมิตรภาพกัลยาณมิตรและด้วยจิตที่เป็นกุศลทุกครั้งที่ฟังธรรมท่านกำลังสร้างบุญสร้างกุศลอย่างง่ายๆที่พักของท่าน เป็นกุศลเป็นความดีร่วมกัน เสนอเรื่อง เพิ่มบุญให้ตัวเอง แน่นอนเรามีวิธีเพิ่มน้ำหนัก มากมายที่จะทำให้ตัวเราสมบูรณ์ขึ้น เรามีวิธีที่จะเติม ปุ๋ยใส่ต้นไม้หลากหลายวิธี เรามีวิธีที่จะเติมกำลังใจให้คนนู้นคนนี้ตั้งมากมาย แต่วันนี้มาเรียนรู้วิธีเติมบุญให้กับตัวเรามีอะไรบ้างท่านผู้ชมทั้งหลายติดตาม 1. ดูแลพ่อแม่ปู่ตาย่ายายคนที่เรารัก คนที่มีพระคุณต่อเรา เราลองหลับตานึกถึงก็ได้ ว่าเรามีอะไรได้ทุกวันนี้ มีคนเหล่านี้อยู่เบื้องหลังของเรา เป็นผู้ให้การสนับสนุนส่งเสริม เราก็เพิ่มบุญด้วยการดูแลกายท่าน ให้ท่านมีอาหารอร่อยทานมีเสื้อผ้านุ่งห่มใส่สะดวกสบายตามฤดูกาล และมีเครื่องอำนวยความสะดวกที่จะมาเกื้อกูลท่าน เพราะอย่างน้อยๆ เรามีเวลาที่จะซื้อของมอบสิ่งของให้คนอื่นตั้งมากมาย ลองเจียดเวลาสักนิดหนึ่ง แบ่งปันให้พ่อแม่ปู่ตายายาย เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่น้อยและเป็นการเพิ่มบุญเพิ่มกุศลที่เราสามารถสัมผัสได้เห็นได้และก็ได้รับมิตรภาพไมตรีที่ดีกับบุคคลเหล่านี้ 2. ตักบาตรตอนเช้าๆแก่พระภิกษุสงฆ์อย่างน้อย1รูป2รูป3รูปก็แล้วแต่ท่านจะสะดวกแต่วันไหนก็ได้หลายท่านทำได้ทุกวันก็ขออนุโมทนาบุญกุศลและความดีหลายท่านไม่สามารถจะทำได้ก็ควรปลีกเวลาทำบ้าง อาจจะเดือนครั้ง2เดือนต่อครั้งสัปดาห์ละครั้ง หรือช่วงไหนก็ได้ท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะเป็นการ สละความตนีทีเหนียว เป็นการสร้างบำเพ็ญทานบารมีเรียกว่าทำความดีก่อนจะไปทำงานหน้าบ้านเราก็ได้ท่านไหนไม่สะดวกก็ขับรถมานิดนึงใส่บาตรก็เป็นการบำเพ็ญทานบารมีเปิดบุญเปิดกุศลเปิดความดีก่อนเราที่จะเริ่มงานในวันใหม่เพื่อจิตใจที่เป็นกุศลเพิ่มบุญให้ตัวเราเพราะบุญจะเป็นเงาติดตามเราเป็นมิตรที่แท้ อยู่กับเราทุกที่ทุกหนทุกแห่ง 3. สวดมนต์วันละ1บท พร้อมกับแผ่เมตตา ท่านจะเลือกบทใดบทหนึ่งก็ได้บทที่เราคุ้นเคยกันที่สุดก็คือบท บูชาพระรัตนตรัยคือบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรือที่เราเรียนรู้สมัยตอนเป็นเด็กก็คือบทอิติปิโสนั่นแหละครับอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนนี่คือบทพื้นฐาน นะอย่างน้อย1บทหลายท่านก็ไปสวดบทพาหุง หลายคนก็สวดบทมหากา ถ้าขั้นสูงหน่อยหลายคนก็สวดบทพระคาถาชินบัญชร หนักๆบางท่านนี่เก่งมากท่านผู้ชมทั้งหลายสวด พระคาถายอดพระกันไตรปิฎก บางคนบางท่านสวด พระคาถาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเอาประมาณว่าเอาบทพื้นฐานก่อนนะอรหังสัมมา แล้วก็ไปตั้งนะโมสามจบ พร้อมกับสวดบทพุทธคุณธรรมคุณ ถามว่าทำไมต้องสวดมนต์การสวดมนต์นี่เป็นการบำเพ็ญบุญในขั้นภาวนามยปัญญา ก็คือการเพิ่มสติเพิ่มปัญญาเพิ่มบุญให้กับตัวเราท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นบุญขั้นละเอียดเพราะในช่วงนั้นกายวาจาจิตเรามันจะได้ทำบุญเต็มที่กายทำอย่างไรเราก็นั่งเรียบร้อย สำรวมกายในขณะที่เราสวดมนต์ 2. เราก็จะสำรวมวาจาเราเราเว้นคำเท็จคำหยาบพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อเราไม่พูดเพราะช่วงนั้นเรากำลังสวดมนต์อยู่วาจาเราเป็นสุภาษิตวาจา วาจาของเราอยู่กำลัง ปรับ ความมีพลังหรือความเป็นมงคลจากการพูดสุภาษิตคำบทสวดทั้งหลายเป็นมงคลท่านผู้ชมทั้งหลายและใจของเราก็แน่นอนใจเราก็มีสมาธิใจเราก็มีความหนักแน่นใจเราก็มีความสงบนิ่งอยู่กับบทที่สวด เป็นบุญท่านผู้ชมทั้งหลายเติมได้ไม่ยากจนเกินไปวันละ1บทหรือ2บทพร้อมกับแผ่เมตตาให้ตัวเราขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความลำบากขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากเวรภัยอันตรายทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขขอให้สรรพสัตว์คนทั้งหลายที่ข้าพเจ้ารักและเคารพจงเจริญรุ่งเรืองแผ่เมตตาในทางที่ดีเพื่อส่งเสริมคุณภาพจิตของเราให้เป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดี 4. สละเวลานิดนึงนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ5นาที ช่วงเช้าจะสะดวกหรือไม่บางท่านก็สะดวกตอนเช้า บางท่านก็สะดวกตอนกลางคืนก่อนหลับก่อนนอนไหว้พระกราบหมอน5 ครั้งกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบบิดามารดากราบครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิสำรวมจิตสัก5 นาทีท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นการพักผ่อนทางจิตวิญญาณ เป็นการเติมบุญเติมกุศลเติมพลังจิตให้กับตัวเราหลังจากที่เราตรากตรำทำงานทั้งวัน นะจะเป็นงานประจำงานในครอบครัวงานส่วนตัวงานจิตอาสาอุ้ยสารพัดท่านผู้ชมทั้งหลายกายก็เหนื่อยนะฮะทีนี้เราก็มาพักผ่อนทางกายแล้วทานอาหารพักผ่อนอาบน้ำชำระร่างกายนะฮะดูข่าวดูละครฟังธรรมะสาระนิดหนึ่งก่อนนอนก็นั่งสมาธิก่อนสัก5 นาที เพื่อรวบรวมพลังจิตเพื่อสำรวจบุญของเราที่ทำในวันนี้วันนี้ฉันทำอะไรดีบ้างลองนึกย้อนตั้งแต่ตื่นเช้านะทำภารกิจส่วนตัวไปทำงานพบปัญหาพบอุปสรรคความราบรื่นเรียบร้อยอะไรบ้างสำรวจตรวจสอบดูวันนี้เราขาดทุนหรือกำไรหมายถึงบุญกุศลนะท่านผู้ชมทั้งหลายส่วนทรัพย์สินเงินทองเราก็พอจะรู้ว่าวันนี้มันขาดทุนหรือกำไรในที่นี้หมายถึงบุญกุศลและความดีเรามาสำรวจตรวจสอบเราให้กายวาจาจิตเราสงบสัก5 นาทีเพื่อเติมพลังจิต ให้เราได้พักผ่อนทางวิญญาณ เป็นบุญที่ทำได้ไม่ยากจนเกินไปและสามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองทำให้คุ้นชินแล้วบุญกุศลในส่วนนี้จะเติมเราอย่างไม่มีลดละมากมายก่ายกองเพียงจิตสงบได้บุญมหาศาลท่านผู้ชม 5. ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากเราลองสำรวจดูคนใกล้เคียงระแวกแวดล้อมระยะทางที่เราขับรถไปทำงานเราเคยเห็น ครอบครัวนี้ลำบากขัดสนยากจน เรามีของกินก็แบ่งของกินมีของใช้ก็แบ่งของใช้ลองสำรวจตรวจสอบเสื้อผ้าในบ้านดูของกินของใช้ มันเกินความจำเป็น โทษทีมันรกตู้หรือเปล่าจะเป็นรองเท้าเป็นเสื้อผ้าเป็นกระเป๋าลองมาคัดเลือกดู อันนี้มันนานแล้วนะคัดออกแยกออกท่านผู้ชมทั้งหลายแบ่งปันคนที่เขาขาดแคลนให้กับคนที่เขาไม่มีหลายคนเพียงเขาได้น้ำใจเขาไม่ได้รับมีสิ่งเหล่านี้ในชีวิตเลยถามว่ามันจะมีคุณค่าแค่ไหนเขาจะมีความสุขความภูมิใจแค่ไหนให้สิ่งที่เขาขาดแคลนมันเป็นกุศลอันดีเป็นบารมีอันงามท่านผู้ชมดีกว่าเราเก็บไว้มันก็ยิ่งมีมากมันก็เป็นภาระนะให้เราต้องดูแลจัดนู่นนั่นนี่ ขจัดเรียกว่าสะสางเพื่อให้เกิดการเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่เขาลำบากเขาขาดแคลน แบ่งนะครับยิ่งให้ยิ่งได้ 6. มีจิตอาสา คือรู้จัก ช่วยกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ เช่นหลายคนไปที่วัดไปทำบุญสุนทรทานวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์หรือบางท่าน โดยส่วนตัวนะที่วัดเจดีย์ก็จะมีญาติโยมแวะมาทำบุญแบบนี้คือมีจิตอาสาเขาเตรียมมาเลยครับไม้กวาด นะ น้ำยาล้างห้องน้ำนะแปรงขัดมาด้วย นะใส่รถมาแล้วก็มาบอกพระอาจารย์ ทีมหนู 3-4 คนทีมผมมาทำบุญครับ มาช่วย ขัดห้องน้ำล้างห้องน้ำกวาดลานวัดเก็บขยะ ฟังแล้วชื่นใจท่านผู้ชมทั้งหลาย และก็มีทีมแบบนี้แวะมาบ่อยๆและมีอีกทีมหนึ่งมาเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณลูก เห็นแล้วชื่นใจ มันเป็นการทำบุญแบบง่าย และสร้างความรักสร้างความสามัคคีในครอบครัวให้เกิดความอบอุ่น วันหลังก็บอกวันก่อนผมก็ไปทำความสะอาดที่โรงเรียน นะไปทำความสะอาด บริเวณที่เป็นที่สาธารณะ เช่นถนนรั้วรอบขอบชิดเอาอย่างมากก็หน้าบ้านเราครับ นะเข้าโครงการในใจนะคือหน้าบ้านหน้ามองไม่ต้องไปรอให้หน่วยงานหรือคนอื่นเขามาบอกให้เราต้องทำโครงการถ้าทุกคนทำโครงการไว้ในใจหน้าบ้านหน้ามองในบ้านเราก็น่ามองมองเข้าไปมีไม้มงคลมีไม้ดอกไม้ประดับมันก็ชื่นใจแม้แต่เราชื่นใจคนอื่นเขาจะไม่ชื่นชอบและชื่นใจได้อย่างไรท่านผู้ชมทั้งหลายนั่นคือการเพิ่มบุญปรับภูมิทัศน์ปรับสิ่งแวดล้อมของเราให้ดูดีสะอาดร่มรื่นชื่นตาชื่นใจ เมื่อชื่นตาชื่นใจมันก็เป็นความสุขความสุขก็หมายถึงบุญกุศลนั่นเอง หลายคนก็ บางทีก็ ช่วยกันทำความสะอาด ในซอยนะฮะรั้วรอบขอบชิด ก็เป็นกุศลเป็นความดี ต่อมาข้อที่7ดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นอย่างดี อันนี้ก็เป็นบุญเหมือนกันนะผู้ชมทั้งหลายสัตว์ที่เราเลี้ยงหลายท่านเลี้ยงสุนัข เลี้ยง แมว เลี้ยงปลานะฮะหลายคนก็เลี้ยงเต่าหลายคนก็เลี้ยงนก ประมาณว่าอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่านเลี้ยงเนี่ย ดูแลเขาให้ดี เพราะเขาเป็นเพื่อนเรา ทำให้เรามีความสุขบางทีก็ทำให้เราแก้เหงา เพราะสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนซื่อสัตย์ที่ดีแต่เราก็เลี้ยงเขาด้วยความรักด้วยความเมตตา นะสอนเขาพูดกับเขาอยู่กับเขาให้มีความสุขครับแล้วเราก็จะมีความสุขไปด้วยนั่นคือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลยามเจ็บป่วยเราก็รักษาเยียวยาดูแลเขาอากาศหนาวก็ต้องมีที่บรรเทาหนาวมี ผ้าหนาวบ้างมีกองไฟบ้างอาหารที่ดีทำให้เขาสะอาดสะอ้าน จิตใจเราก็สะอาดสะอ้านไปด้วยเพราะคนกลุ่มคนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยเป็นคนที่จิตใจละเอียดอ่อน เป็นคนที่จิตใจละเอียดอ่อนมีเมตตารักสัตว์ สัตว์มันก็รักเรา ก็เป็นกุศลซึ่งกันและกันท่านผู้ชม ต่อมาข้อที่ 8 ให้อภัยแก่ผู้อื่น อันนี้เราก็เติมบุญได้ โกรธกันมาวันสองวันเป็นเดือนเป็นปี สลัดละตาวางบ้าง ที่เราหนักใจเครียดวิตกกังวลเนี่ยเพราะเราอาฆาตพยาบาท จองกรรมจองเวร นะให้อภัยใจเราจะดี ใจเราจะปลอดโปร่งชีวิตเราจะรู้สึกเบาสบาย มีความหมายกว่าที่ผ่านมา โกรธเขามันก็ผ่านไปแล้ว เกลียดเขามันก็ล่วงไปแล้ว ให้ความโกรธเกลียดกับอดีตเนี่ยมันผ่านไปท่านผู้ชม อย่าไปดึงคืนมานะ อย่าไปโน้มเอาอดีตที่มันเศร้า เหงาหงอยเขาโกรธเขาเกลียดเขาว่าเขานินทาเราช่างมันเถอะ นึกถึงคำว่าช่างมันไม่เป็นไรพอทนได้ ฉันให้อภัยละ นะไม่โกรธละไม่เอาคืนละ ใจเราก็จะรู้สึกสบาย เพราะการให้อภัยก็เป็นการสร้างบุญอีกวิธีหนึ่งท่านเรียกว่าอภัยทานหรืออโหสิกรรม เป็นกรรมที่ทำได้ยากก็จริง แต่ถ้าเราคุ้นชินหรือทำบ่อยๆ มันก็ทำได้ง่ายไม่ยากจนเกินไป ข้อที่ 9 เลือกฟังดู อ่าน ดูรู้ฟังคลิปสาระ ธรรมะหรือเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือฟังดนตรีบำบัด เวลาจะมีดนตรีบำบัดเกี่ยวกับความเครียดท่านผู้ชมลองคลิกเข้าไปดูได้ในสารระบบเว็บไซต์นะจะมีดนตรีบำบัดเป็นดนตรีไทยบ้างดนตรีต่างประเทศบ้าง ฟังแล้วมันบำบัดจริงๆอ่ะท่านผู้ชม เวลาเราเครียดเหนื่อยลองไปฟังดูมันจะช่วยผ่อนคลาย เสียง ดนตรีมันจะช่วยผ่อนคลายเขาเรียกว่าชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนพิกลนัก ฟังให้มันเกิดความบรรเทา นะ ถามอาตมาเคยฟังอาตมาเคยฟังทั้งดนตรีไทยดนตรีต่างประเทศฟังแล้ว มันจริงอ่ะท่านผู้ชมทั้งหลายนะช่วยผ่อนคลายเกิดสมาธิ บางทีก็เกิดแรงบันดาลใจ เกิดแรงบวกขึ้นมากมาย ฟังคติธรรมคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติชอบมีเยอะในสารระบบนะฮะ ฟังวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถประสบความสำเร็จ ฟังสุภาษิตเตือนใจนะส่วนสุภาษิตคำอะไรที่มัน สองแง่สามง่ามเราก็ไม่ไปฟังนะฟังที่มันเป็นสาระคือเลือกคัดสรรท่านผู้ชมทั้งหลายนะเราฟังสิ่งใดรู้สิ่งใดเราก็จะโน้มเอียงไปในสิ่งเหล่านั้นหมายความว่ายังเวเสวติตาทิโส คบ คนเช่นไรก็เป็นคนเช่นนั้น หมายความว่าเราคบหาสมาคมกับสิ่งใด เรียนรู้สิ่งใดจิตใจเราก็จะโน้มเอียงไปนั้น เราเรียนรู้เรื่องแรงจูงใจให้มีความกระตือรือร้น สร้างความสำเร็จในชีวิต เราก็จะมีความกระตือรือร้นที่จะสร้างพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จแต่ตรงกันข้ามถ้าไปเรียนรู้ดูจำวิธีคิดหรือคนพูด ที่ทำให้สนุกสนานอย่างเดียวสุ่มเสี่ยงให้เกิดอันตรายกับชีวิต นะสองแง่สามง่าม เกิดความเครียดวิตกกังวลสุดท้ายก็อยากทำตามสิ่งที่เขาเล่าหรือสิ่งที่เขาบอก อันนั้นต้องมีสติมีวิจารณญาณในการดูชมศึกษาให้มากๆ เพราะฉะนั้น สาระความรู้คติธรรม ไม่ว่าจะเป็นคลิปเป็นหนังสั้นเป็นสารคดีเป็นบทความ เป็นวิดีทัศน์มีมากมายท่านผู้ชมทั้งหลายเราเลือกเสพ เลือกบริโภคสิ่งที่เป็นดีมีสาระเป็นประโยชน์มันก็เป็นบุญเป็นกุศลเพราะส่งเสริมให้จิตใจสะอาดสว่างสงบให้เป็นคนใจดีใจงามมีเหตุผลมีกำลังใจใฝ่ดีเป็นกุศลไม่ได้ยากจนเกินไปในยุคออนไลน์หรือยุคดิจิตอลในทุกวันนี้ ขอบคุณ ท่านผู้ชมทั้งหลายที่มีเมตตาเป็นกุศลยิ่ง รับชมรับฟังในยามค่ำคืนวันนี้อาตมาต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ ไลฟ์สดค่อนข้างดึกเนื่องจากมีภารกิจไปร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพิธรรมแก่อดีตท่านเจ้าวาดอีกวัดหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตปกครองอาตมาท่านได้ถึงแก่กรรมก็ไปร่วมเป็นเจ้าภาพไปแสดงธรรม เพื่อบำเพ็ญบุญกับคณะสงฆ์อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร